มารถใช้ได้เองด้านในนะครับมีส่วนมากแล้วเนี่ยเป็นข้อมูลเป็นภาษาอังกฤษ ยังไม่ได้แปล ถ้าสงสัยพิมพ์แปลเอานะฮะใช้พิมพ์แปลเอานะฮะยากหน่อยนะการใช้ชีวิตของคนไทย คำถามถามว่าถ้าคุณพิสูจน์ด้วยตัวเองแล้วผลว่าคุณติดโควิดต้องไปตรวจซ้ำไหม ผมรวมข้อมูลมาให้จนล่าสุดแล้วนะ ไม่ต้องตรวจ ไม่ต้องตรวจซ้ำครับไม่ต้องตรวจซ้ำคุณสามารถที่จะโทรเรียก นะฮะเข้าไปรับการรักษาถ้าคุณโชคดีคุณได้ที่รักษา ถ้าคุณโชคดีคุณได้ที่รักษาคุณจดไปเลยนะแต่ถ้าคุณโชคไม่ดี ผมแนะนำ ตามที่เขาแนะนำค่อนข้างจะแกว่งไปแกว่งมาแต่ว่าใช้ได้แล้วเพราะว่ากฎนี้มันออกแล้ว ก็คืออยู่บ้าน ถ้าคุณไม่รู้สึกเจ็บไข้ได้ป่วยจนหนักเกินเหมือนแบบพวกผมอะ คุณยังเป็นสีเขียวที่เขาชอบสีเขียวเอาเป็นว่าผมจะบอกว่าถ้าแค่ไอ <coughs> เจ็บคอตัวร้อนอยู่บ้าน อยู่บ้านเลยครับเพราะว่า Home Isolation มันสามารถจะ ใช้ได้แล้ว นะเพราะเขาประกาศไปแล้วนะเพราะฉะนั้นการเป็นโควิดถ้าคุณมีบ้านคุณไม่จำเป็นต้องไปนอนริมถนนนะฮะนอนในเพลิงก็ได้นอนในสลัมก็ได้ไม่จำเป็นถ้าคุณรู้ว่าเป็นนะครับและแต่อาการจะต้องเป็นลักษณะเหมือนเป็นไข้หวัดนะไม่ใช่จะขาดใจอันนี้คุณก็ต้องยอมทุรันดันทุลังเหมือนเดิมแหละก็คืออาจจะต้องไปตายข้างถนนนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคุณ rapid test ปั๊บไม่ต้องไป อีกครั้งหนึ่ง swab ยืนยันนะผมคัดมาให้แล้ว อยู่บ้านเลยถ้าอาการเป็นไข้อยู่บ้านเชื่อผมบ้านคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดปวดหัวกินยาพารา <coughs> นะฮะ ผมแนะนำ ก็คือปวดหัวก็กินยาแก้ปวดหัวดื่มน้ำอุ่นเท่านั้น นี่จับไปเลยนะจดไปเลย ดื่มน้ำอุ่นเท่านั้น เหมือนที่ผมอันนี้ผมถ่ายทอดมาจากที่โรงพยาบาลผมตอนที่ผมฟื้นแล้ว ดื่มน้ำอุ่นเท่านั้นมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ มากที่สุดเท่าที่จะมากได้หมายความว่าไม่ใช่วันละ8แก้วเสียไม่ของผมอ่ะของผมใช้ผมกลับมาอยู่บ้านนี่ผมต้มน้ำประปานะเพราะผมไม่ได้ไปไหนมีห้องน้ำอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วผมก็ วันหนึ่งประมาณสักพูดตรงๆนะไม่โกหกเลย10 กา 10 กา 10 กาเป็นลิตรๆอะ กินตลอดเวลาเลยนี่ เนี่ยตอนที่มาคุยกับคุณถึงจะกินน้อยลงเนี่ยไปน้ำอุ่นเนี่ย กินตลอดเวลาไม่หิวก็กิน เพราะว่าตัวนี้จะทำให้ไวรัส โตช้า ในขณะที่คุณอยู่บ้านทำอย่างไรครับคุณมีเวลาครับ <coughs> คุณติดต่อ วิธีการ Home Isolation นะครับ ไปพิมพ์หาเอาไม่ยากคุณมีเวลาเพราะว่าคุณไม่ได้เจ็บหนักคุณมีเวลามันจะมีคลินิกอยู่ในละแวกที่ใกล้ที่สุด นะฮะคอยลิงก์รับโทรศัพท์ให้แต่ความยากมันระดับเซียนแต่ไม่เป็นไร หายากินเองไปก่อนช่วงรอ เพราะยังไงก็แล้วแต่คุณก็จะได้ยาตัวเดียวกับที่คุณพยายามติดต่อเขา เพราะว่า มันคงไม่ถึง ลาฟิพิลาเวีย นะเพราะอันนั้นเนี่ยผมก็แนะนำถ้าคุณถึงระดับนั้นคุณควรจะขอ second chance เข้าไปในที่ที่เก็บตัว นะฮะนั่นก็คือลงอาจจะลง ถ้าอาจจะลงปอดนี่ผมไม่แนะนำให้อยู่บ้านโอเคจบ รับผิดเทสทุกคนเข้าใจไหมทุกคนเข้าใจกดไลค์ให้ผมหน่อยอะ เราจะไปทีละข้อ นะทุกคนเข้าใจกดไลค์หน่อย ถ้าทุกคนเข้าใจข้อนี้คุณช่วยตัวเองได้แล้วใช่ไหมไม่ต้องรอใครละ ไม่ต้องรอใครละ350 บาท สวยๆเลยแพงสุดแล้วเนี่ยกระทรวงพาณิชย์เขา ให้อนุญาตให้เบิ้ลราคาขนาดนี้เมืองนอกอ่ะ70 บาทเอง แต่ผมว่าคนไทยเก่งนะมันมีวิธีนะไปหาเอาละกัน นะฮะผมก็แนะนำถูกต้องตามกฎหมายไว้ก่อน นะฮะอ่ะต่อไปนะครับความสับสนตอนนี้สิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะ ทุกคน เราพูดกันไปหลายสายพันธุ์ผมวิเคราะห์มาให้ละ เดลต้าเป็นสายพันธุ์ที่รุนแรงมาก และกำลังในการขยายถึง 3-4 เท่าตัว ในช่วงนี้เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมแนะนำให้อยู่บ้านอย่างเดียวไม่จำเป็นอย่าไปไหน นะครับผมยกตัวอย่างจากการวิเคราะห์โรงงานอยู่โรงงานเนี่ย 7,500 คนเป็นสัก 3,400 คนเพราะเป็นเดลต้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยให้ระวังและก็ไม่ต้องสนใจว่ารัฐบาลจะให้ล็อกดาวน์ระดับไหนคุณต้องล็อกดาวน์ตัวเองวางแผนเลยถึงสิ้นปีนี้เป็นอย่างต่ำ1,000,000%ทำไมผมถึงพูดอย่างนั้นเพราะว่าผมไปนั่งเก็บตัวเลขการฉีดวัคซีนมาให้แล้วอ่ะผมขอคนละ10แชร์เอาจริงๆนะผมไม่ได้อยากให้แบบแชร์เยอะแยะคุณรู้ไหมว่าเวลาแชร์เนี่ยมันช่วยคนได้ผมย่อยมาให้ละ นะเรื่องรับผิดคุณได้ไปแล้วแต่เรื่องที่ผมอยากจะให้คุณเข้าใจมากขึ้นก็คือเรื่องต่อไปก็คือการฉีดวัคซีน ที่รัฐบาลอธิบายทั้งหมดว่าวันนี้จะฉีดเยอะแค่นี้และสิ้นปีจะถึงกี่สิบล้านโดส100 ล้านไปนะณวันนี้เราพิสูจน์ได้แล้วว่า หลายวันที่ผ่านมาฉีดวัคซีนทั้งประเทศได้เพียงแค่วันละ 90,000 โดส เพิ่งมีวันที่ 26 ที่ผ่านมาได้ 118,297 คน เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลขที่ผมไปนั่งทำคำนวณมาให้ตามที่คุณอนุทินหรือคุณประยุทธ์บอกเนี่ยว่าเป้าหมายปลายทางของเราต้องการเท่าไหร่ในปลายปีนี้และกลางปีหน้ามันจะต้องฉีดวันละ 400,000 ถึง 500,000 โดสให้ได้ เพราะฉะนั้นความหวัง
แล้วทำไงต่อ
การที่ทางรัฐบาลพูดแบบนี้
รออย่างเดียว
ถ้าเราไม่พิสูจน์ในข้อจำกัดที่แท้จริง เราก็จะคิดว่าเป็นแบบนั้นแต่เมื่อเราพิสูจน์ข้อจำกัดที่แท้จริงแล้วเนี่ย มันจะทำให้กำลังมันไม่ได้เป็นแบบนั้นมันจะช้ามากเพราะฉะนั้นคุณจะต้องคิดว่ามันจะช้ากว่าที่รัฐบาลพูดอ่ะอีกเยอะมาก คูณไปเลย4 เท่าอย่างน้อย สมมุติแกบอกว่าปลายปีนี้จะได้ทั้งหมดเท่าไหร่เห็นแกพูดล่าสุดเป็น100 ล้านโดสอะไรอย่างแกอะไรสักอย่างเนี้ยนะอ่ะ จะเป็นโคแวคโคไอ้นะจะเป็นซิโนแวคก็ช่างมันเถอะอ่ะนะฮะแต่ว่าจากการเอาเข็มจิ้มลงไปจริงๆเนี่ย เพิ่งจิ้มเป็นหลักแสนเพราะว่ามันส่งมาไม่ทัน26เนี่ยเป็นหลักแสนก็คือ118เพราะฉะนั้นการคำนวณน่ะมัน delay แน่นอนทุกอยากให้ทุกคนรู้คือเราต่อว่ารัฐไม่ได้และรัฐไม่ได้ฟังอะไรเรานะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณรู้แล้ว delay แน่นอนคุณต้องทำตัวอย่างไร นะอันนี้บอกไว้ก่อนนะครับแล้วก็สิ่งที่ไม่เป็นเอกภาพเลยนั่นก็คือเรื่องของการบริหารระหว่างสบคกระทรวงสาธารณสุขนะครับเละเทะไปหมดนะฮะรวมถึงสัญญาณของอะไรนะเขาเรียกว่าสถานีบางซื่อผมว่าอันนี้เป็นสัญญาณที่แปลกเพราะฉะนั้นเนี่ย คนที่ดูโควิดของประเทศไทยเนี่ยตอนนี้กำลังตีกัน จากการวิเคราะห์เช่นสบค อธิบายตอนบ่ายอธิบายตอนเที่ยงว่าอาจจะลดขนาดหรือปิดบางซื่อพอตอนบ่ายคุณอนุทินก็ออกมา against ต่อว่าปิดไม่ได้ทำดีขนาดนี้ปิดได้ยังไง อารมณ์เนี่ยทำให้เรารู้เลยว่ามีหลายแก๊งมากในการจัดการเรื่องโควิดซึ่งแต่ละแก๊งเอาแต่ใจของตัวเอง นะฮะแต่เอาแต่ใจของตัวเองผมรู้เอาจากอะไรเนี่ยผมไม่อยากวิพากษ์วิจารณ์ทำไมคนที่ อะไรนะทำไมคนที่บางซื่อถึงเยอะและลักษณะเหมือนเป็นชุมกลุ่มคนซึ่งหลายคนก็แอบนินทาว่าไปขนมาหรือเปล่ายังไงมาจากที่ไหนหรือฐานเสียงผมไม่รู้นะคุณดูจากภาพเอาแล้วกันอ่ะอันนี้คือบทวิเคราะห์ที่เราจะรู้ความจริงว่าจริงๆแล้วมันควรจะจุดหมายปลายทางที่ไหนนะครับ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ Home Isolation เนี่ยการที่เราจะพักอยู่ที่บ้านดีไหม ถ้าคุณสวอปแล้วหรือคุณรับผิดด้วยตัวเองหรือคุณไปสวอปแล้วคุณรู้สึกว่าเป็น แต่คุณไม่รู้สึกอะไรไม่รู้สึกทรมานรู้สึกเป็นเพียงแค่ไข้หวัดผมตัดสินใจผมอยากให้คุณตัดสินใจ home ไปเลย isolation เพราะยังไงก็แล้วแต่ตายคาบ้านดีกว่าตายริมถนน แต่มันไม่ถึงตายหรอกถ้าเกิดสมมติมัน green มันไม่ตายเชื่อผม นะฮะลูกน้องผมเป็นกี่คนมาแล้วเยอะแยะเป็น green ไม่มีวันตายนะยากมากนะเพราะฉะนั้นนะสิ่งที่บกพร่องสำคัญก็คือตอนนี้ผู้ที่ดูวัคซีนนะนอกจากหาวัคซีนให้เราไม่ได้แล้วอะ mRNA ก็หาไม่ได้ยากมากนะฮะ แต่สิ่งที่ยากมากกว่านั้นคือทุกคนไม่สามัคคีกันเลย ผู้บริหารประเทศไม่สามัคคีกันผมหลับตาผมนั่งสืบข้อมูลมาแล้วผมว่าค่อนข้างที่จะพังอ่ะมา ข้อมูลที่สำคัญต่อไปข้อมูลที่สำคัญต่อไปนะครับนั่นก็คือข้อมูลอันนี้ นะครับ ข้อมูลอันนี้คุณจะได้เอาไปใช้ได้เลยผมอาจจะสลับไปสลับมาบ้างนะผมก็พยายามเต็มความสามารถผมแล้วอ่ะ ช่องทางในการฉีดวัคซีนนะครับช่องทางในการฉีดวัคซีน ผมเน้นนะวัคซีนที่คุณ walk in ผมเลือกมาแล้ว ผมว่าคนไทยไปยากมากเลยเอาเป็นว่า choice walk in ดีกว่าเนาะว่ามีที่ไหนก็กฎกติกาอย่างไรคือแบบ คุณไป walk in โดยไม่ต้องนัดหมายอ่ะ นะอย่างแรกการฉีดวัคซีนโดย walk in นะถ้าเป็นสถานีกลางบางซื่อ นะครับถ้าเป็นสถานีกลางบางซื่อคุณมีคุณสมบัติตามนี้คุณไม่ต้องไปลงแอปอะไรเลยคุณเดินไปที่นั่นแล้วคุณต่อคิวแต่ผมก็ไม่ค่อยแนะนำสำหรับบางซื่อนะเพราะบางซื่อมันมีอะไรพิรุธบางอย่างมันมีคนมาเป็นคันรถเยอะๆมันจะทำให้แออัดมากกว่านี้เห็นภาพทุกคนเห็นภาพไหมมันน่ากลัวมากอ่ะ คุณสมบัติอะไรบ้างครับเอาง่ายๆ นะฮะหนึ่ง กลุ่มผู้สูงอายุ ผู้มีน้ำหนักนะครับผู้มีน้ำหนักเกินเขาเรียกว่าคนอ้วน นะแต่ในนี้เขาระบุประมาณ100กิโลกรัม หญิงตั้งครรภ์ เอานะ คนอ้วนประมาณสัก100กิโลกรัมไม่ว่าเพศชายหรือเพศหญิง นะฮะไม่ว่าหรือจะข้ามเพศหรืออะไรก็ได้ทั้งนั้น นะครับหญิงมีครรภ์ นะครับคุณสามารถเดินไปขอฉีดได้เลยถึง31กรกฎาคมนี้ ไม่จำกัดจำนวนนี่ผมเอาอัปเดตล่าสุดให้คุณเลยนะ ไม่จำกัดจำนวนโดยให้เข้าไปโหลดแอปพลิเคชันแต่อันนี้ไม่ต้องละนะฮะไม่จำเป็นนะฮะเพราะคุณสามารถ walk in ได้ผมคัดเฉพาะ walk in มาให้เขามีเพิ่มเติมว่าถ้าอยากให้ข้อมูลล่วงหน้าอะไรเงี้ยนะฮะ เปิดให้บริการฉีดวัคซีนตามนั้น ทีนี้ อ่ะ อันนี้นะ ทั้งหมดเนี่ยมัน แยกย่อยหมดเลยมันไม่ทำเป็นอันเดียวกัน บางซื่อเนี่ยเขาก็จะเป็นสแกนถ้าใครอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมทั้งระบบ iOS และ Android เขาไม่มีลิงก์นะ แปลกมากเขาไม่มีลิงก์อ่ะมันเป็นอันนี้เดี๋ยวผมจะปิดให้เดี๋ยวผมจะต้องแบบโทรศัพท์ผมก็พังนะเดี๋ยวผมจะลองกลับหน้าดูให้นะว่ามันกลับหน้าได้ไหม ได้ไหมอ่ะได้ลองดูนะ ได้ไหมอ่ะกลับได้ไหมอันนี้กลับหรือยัง เอ๊ะมันไม่กลับอ่ะ แล้วทำยังไง อ่ะกลับไหมเอามันไม่กลับ เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ มันไม่กลับมันไม่กลับ โทรศัพท์ผมมันน็อกหรือเปล่าเนี่ยฮะ อ่ะได้ละอ่ะ สแกนอย่างเดียวเลยอ่ะ สแกนมือผมก็สั่นด้วยเอา อันนี้เป็นบางซื่อ สำหรับคนที่อยากไปบางซื่อที่ไม่มีคุณสมบัติ walk in สแกน ส่วนคนที่มีคุณสมบัติ walk in หญิงตั้งครรภ์ คนน้ำหนัก100กิโลกรัมเขาเรียกคนอ้วนนะครับเขากำหนดเอาไว้นะ เขากำหนดเอาไว้ คุณไม่ต้องสแกนก็ได้คุณเดินไปที่นั่นเลยตุ๊ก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 แล้วคุณก็บอกคุณมีคุณสมบัติในการ walk in แต่คุณต้องใช้ความพยายามคุยกับมนุษย์ที่นั่นหน่อยนะผมก็ไม่รู้มนุษย์ที่นั่นคุยรู้เรื่องไหมสแกนหรือยังอ่ะใครสแกนแล้วกดไลค์ให้ผมหน่อยผมจะได้ลง สแกนเลยนะคุณเปิด